เข้าใจสมอง เข้าใจตัวเองกับถอดรหัสสมอง by Little Duck สวัสดีครับ หลายคนคงเคยแปลกใจว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะจำได้ทุกอย่าง ทั้งตัวเลข ชื่อคน หรือบทเรียนเก่าๆ ในขณะที่บางคนลืมแม้กระทั่งว่าตัวเองกินข้าวหรือยัง จริงๆ แล้ว ความจำไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์ แต่คือผลรวมจากสมอง พฤติกรรม และสภาพแวดล้อม วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักว่าอะไรคือเบื้องหลังความต่างนี้ และถ้าคุณอยากจำเก่งขึ้น ลืมน้อยลงก็ไม่ควรพลาด ถ้าพร้อมแล้วเราไปค้นหาความลับนี้กันครับ 1. ความแตกต่างทางพันธุกรรม จุดเริ่มต้นของระบบจำ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า ยีนบางชนิดมีผลต่อโครงสร้างสมอง การเชื่อมโยงของเซลล์ประสาท และการผลิตสารเคมีในสมอง โดยเฉพาะยีนที่เกี่ยวข้องกับ BDNF Brain Derived Neurotrophic Factor ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความจำระยะยาว กล่าวง่ายๆ คือ บางคนอาจมีพื้นฐานสมองที่พร้อมรับข้อมูลมากกว่าคนอื่น แต่ไม่ได้แปลว่าใครจำไม่เก่งจะเปลี่ยนไม่ได้ เพราะสมองมีความยืดหยุ่นสูงมาก 2. การดูแลสุขภาพ สิ่งที่ส่งผลโดยตรงต่อสมอง ความจำที่ดีเริ่มจากสมองที่แข็งแรง และสมองที่แข็งแรงต้องอาศัยการดูแลที่ดี การนอนหลับอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้สมองประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลได้ดี อาหารที่มีโอเมก้า 3 เช่น ปลาแซลมอน วอลนัท หรือไข่ จะช่วยบำรุงเซลล์สมอง การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และการสร้างเซลล์สมองใหม่ในฮิปโปแคมปัส ลดความเครียด เพราะความเครียดเรื้อรังทำลายเซลล์สมองโดยตรง บางคนความจำไม่ดี เพราะแค่ร่างกายล้าสมองล้าเท่านั้นเอง 3. โฟกัส คือประตูของความจำ สมองไม่สามารถจำสิ่งที่เราไม่เคยตั้งใจฟังได้ดี นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเรียนหรือประชุม ถ้าใจลอย สมองจะไม่บันทึกอะไรเลย คนที่ความจำดีมักเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันได้ดีมาก พวกเขาจดจ่อและเปิดใจรับข้อมูลใหม่ ได้โดยไม่ถูกรบกวนจากภายนอกง่ายๆ ฝึกโฟกัส เท่ากับฝึกความจำ 4. เทคนิคการจำ ตัวช่วยที่สำคัญแต่หลายคนมองข้าม บางคนจำแม่นเพราะใช้ภาพหรือจินตนาการช่วย บางคนใช้รหัสหรือกลอนช่วยจดจำ บางคนแบ่งข้อมูลออกเป็นชุดย่อย chunking เพื่อให้จำง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น จำเลข 086 935 7409 ถ้าจำทีละตัวจะยาก แต่ถ้าแบ่งเป็น 086 935 7409 จะจำง่ายขึ้นทันที 5. การใช้งานความจำ ยิ่งใช้ยิ่งจำ ถ้าคุณไม่เคยดึงข้อมูลออกมาใช้ สมองจะคิดว่ามันไม่จำเป็นและลบทิ้ง ในทางกลับกัน คนที่พูดเรื่องเดิมๆ สอนคนอื่น หรือใช้ความรู้ซ้ำๆ สมองจะเสริมความเชื่อมโยงให้แน่นขึ้น จนกลายเป็นความจำระยะยาว 6. อารมณ์กับความจำ เมื่อหัวใจกับสมองทำงานร่วมกัน เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดีใจมาก ผิดหวังมาก หรือกลัวมาก มักจะถูกจดจำได้ลึกและนาน เพราะสมองส่วนอะมิกดาลาจะทำงานร่วมกับฮิปโปแคมปัส ความทรงจำที่เกี่ยวกับอารมณ์จึงมักอยู่ยาวและชัดเจนมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางช่วงชีวิตเราจำได้แม่นยำแม้ผ่านไปหลายปี 7. ความจำสามารถฝึกได้ตลอดชีวิต สมองมีคุณสมบัติที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง หมายความว่าแม้อายุมากขึ้น สมองก็ยังสามารถสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ ได้ ถ้าเราใส่ใจ ฝึกฝน และใช้มันอย่างถูกวิธี บทสรุป ความจำดีไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มาจากพันธุกรรม พฤติกรรม การใช้สมอง อารมณ์ และเทคนิค และข่าวดีคือ ทุกคนสามารถพัฒนาได้ด้วยการดูแลสมองอย่างตั้งใจ ถ้าคุณอยากจำเก่งขึ้น ลองเริ่มจาก 3 สิ่งนี้ครับ 1. นอนให้เพียงพอ 2. ฝึกโฟกัส และตั้งใจจริงกับสิ่งที่เรียนรู้ 3. หมั่นทบทวนและเล่าเรื่องให้คนอื่นฟัง ความจำที่ดีคือของขวัญที่คุณสร้างเองได้ ขอให้ทุกคนมีสมองที่แจ่มใส และความทรงจำที่มีพลังครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆ จากทางช่อง สำหรับคลิปนี้ขอลากันก่อน แล้วพบกันใหม่กับถอดรหัสสมอง by Little Duck สวัสดีครับ